ก็ยังทำบุญอยู่
ครับๆ
ผมไม่ไปไหนหรอก
ไม่เสื่อมศรัทธาใช่ไหมพี่ป๋อง
ไม่มีเสื่อม
เพราะว่าไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ทุกวัดเนี่ย เป็นวัด ที่คู่บ้านคู่เมืองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อยู่เนี่ย
อืม
ก็ยังศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ยังมีความศรัทธาของ ของชาวโลกดีกว่าต่างชาติก็ยังมาไหว้วัดไร่ขิงวัดโสธร
อือๆ
เนี่ย
ๆ
วัดวัดต่างๆที่เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เนี่ยวัดพระพุทธินราชที่มีปัญหาก็ไม่เกี่ยวกับวัด
อือ ๆ ๆ ครับๆอาใช่ๆๆ ๆๆ อา ใช่ๆ
ไม่ได้เกี่ยวกับพระศักดิ์สิทธิ์พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองเราไม่เกี่ยวพระมันผิดก็ไปถูกไหม
ๆ ครับ ๆ อืม
เนี่ยเราก็ยังไปกราบไหว้บูชาขอพร
อือๆ
เพราะเราเชื่อเหลือเกินทุกครั้งที่เราทำบุญเนี่ยเราจะได้กุศลและบุญที่เราทำ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ทำกรรมมันรับกรรมไป
อืม
หลายสิ่งที่เราทำไปแล้วเราได้
อาใช่
เราเกิดแล้วทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์จิตอธิษฐานตั้งแล้วเนี่ย
อืม
กรรมไปอยู่กับคนที่กระทำที่ทำไม่ดี
ครับ ๆ อย่าสิ้นศรัทธา
กับกรรมดีอยู่กับเรา
อืม
ความศรัทธามันเกิดกุศลกับเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นกุศลที่เกิดขึ้นเจ้ากรรมนายเวรก็จะอโหสิกรรมให้กับเราในเมื่อเราทำความดีเยอะๆ
อาคำนี้ดี คำนี้ คำนี้ดี